อัปเดตข่าวสารของลิเวอร์พูลทุกวันก่อนใคร อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับ วิเคราะห์ก่อนเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดแดงเดือดคืนนี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบลิเวอร์พูล การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดแดงเดือด คู่ระหว่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปะทะหงส์แดงลิเวอร์พูล โดยคู่นี้จะแข่งขันกันที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดในค่ำคืนนี้ เวลาตีสองสิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทย ผลงานการพบกันในฤดูกาลนี้ระหว่างทั้งสองทีม วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้ สาม ประตูต่อสอง ในศึก เอฟ เอ คัพรอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้าย วันที่ สิบเจ็ด มกราคม ลิเวอร์พูลเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดแรก ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะได้ สาม นัด เสมอ หนึ่ง นัด และแพ้ หนึ่ง นัด ส่วนลิเวอร์พูลนั้นชนะได้ สอง นัด และเสมอ สาม นัด ความพร้อมล่าสุดก่อนเกมของทั้งสองทีม สภาพทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด กุนซือโอเลกุนนาโซชาถึงแม้ว่าจะเพิ่งพาทีมแพ้เลสเตอร์ซิตี้มา หนึ่ง ประตูต่อสอง เมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมา แต่พวกเขาก็ได้ไปเล่นในโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าอย่างแน่นอนแล้ว โดยในเกมนี้เชื่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นจะมีการเปลี่ยนกลับมาใช้ผู้เล่นตัวจริงทั้งหมด หลังจากที่มีการ rotation ถึง สิบ ตำแหน่ง ในเกมที่พ่ายแพ้ต่อจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ โดยในเกมนี้พวกเขาจะยังคงไม่มีแฮร์รี่แม็กควาย ปราการหลังกัปตันทีมที่ได้รับบาดเจ็บจากเกมเอาชนะแอสตันวิลล่า และเจ้าตัวอาจจะต้องพักยาวไปถึง หนึ่ง เดือนเต็มๆ นักเตะตัวหลักรายอื่นๆ อย่างดีนแฮนเดอร์สัน อารอนวันบิสากา วิกตอร์ลินเดเลิฟ ลุคชอ สกอตแม็กโทมิเน่ เฟร็ด บรูโน่ แฟร์นันเดส ปอล ป็อกบา มาคัส แรดฟอร์ด ต่างก็พร้อมลงสนามทั้งหมด ส่วนทางด้านของแดเนียลเจมส์นั้นยังคงได้รับบาดเจ็บ เช่นเดียวกับอองโตนี่ มักซิยาล ศูนย์หน้าที่ได้รับบาดเจ็บจากการไปเล่นให้กับทีมชาติฝรั่งเศส น่าจะไม่สามารถกลับมาลงเล่นได้อีกแล้วในฤดูกาลนี้ รวมถึงฟิลโจนที่ได้รับบาดเจ็บจนหลุดออกจากทีมไปเป็นที่เรียบร้อย โดยคาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีดังนี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูดีนแฮนเดอร์สัน กองหลังอารอนวานบิซาก้า วิกตอร์ลินเดเลิฟ เอริกไบยี่ ลุคชอ กองกลางสกอตแม็กโทมิเน่ เฟร็ด เมสันกรีนวูด บรูโน่แฟร์นันเดส และปอล ป็อกบา ส่วนกองหน้าตัวเป้าจะเป็นมาคัสแรดฟอร์ด สภาพความพร้อมล่าสุดของลิเวอร์พูล หงส์แดงลิเวอร์พูลนั้นในเกมล่าสุดถึงแม้ว่าจะเปิดแอนฟิลด์เอาชนะนักบุญเซาท์แฮมป์ตันไปได้ด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์ แต่โอกาสที่จะลุ้นตั๋วไปเล่นในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้านั้น ในทางปฏิบัติเรียกได้ว่าแทบจะหมดหวังไปแล้ว โดยในเกมนี้เจอร์เก้นคล็อปจะพลาดใช้งานโอซานคาบัก เซนเตอร์ฮาล์ฟดาวรุ่งทีมชาติตุรกีที่ได้รับบาดเจ็บ โดยต้องดูกันอีกครั้งว่าในเกมนี้กุนซือชาวเยอรมนีจะตัดสินใจเลือกใช้นาธาเนียลฟิลิปให้ยืนจับคู่กับลิสวิลเลียมเหมือนในเกมกับเซาท์แฮมป์ตันต่อไปหรือเปล่า หรือว่าจะเลือกใช้ประสบการณ์ของฟาบินโญให้ถอยมายืนเป็นกองหลังคอยช่วยประคองแทน ทางด้านของเจมิลเนอร์ดาวเตะจอมเก๋าสารพัดประโยชน์ยังคงไม่ฟิตเช่นเดียวกันกับในรายของนาบีเกตาที่ดันมาได้รับบาดเจ็บซ้ำ ในแนวรุกจะต้องรอดูว่าโรเบโตฟิมิโนนั้นจะได้กลับมาลงเล่นเป็นตัวจริงหรือไม่ หลังจากที่เกมพบกับนักบุญถูกดิเอโกโชตาเบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงไป ขณะที่ผู้เล่นในลิสต์บาดเจ็บนั้นก็ยังคงเป็นรายชื่อเดิมๆ ได้แก่โจโกเมส เวอร์จิลฟานได จอร์แดนแฮนเดอร์สัน โจเอลมาติป ควีวินเคเลเฮอร์ และดีวอกโอริกี้ โดยคาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูลที่คาดว่าจะลงสนามมีดังนี้ ลิเวอร์พูลจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูอลิซงเบเกอร์ กองหลังเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ นาธาเนียลฟิลิป ลิสวิลเลียม แอนดรูโรเบอร์สัน กองกลางเตียโกอัลกันตาลา ฟาบินโย จอร์จินิโย ไวนาดุม ส่วนสามกองหน้าจะเป็นโมฮัมเหม็ดซาลา โรเบโตฟิมิโน และซาดิโอมาเน่ สถิติการพบกัน ห้า นัดหลังสุดระหว่างทั้งสองทีม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายเอาชนะได้หนึ่งนัด เสมอกันสามนัด และลิเวอร์พูลชนะได้หนึ่งนัดครับ บทวิเคราะห์ในเกมนี้ เกมนี้ต้องบอกเลยว่าทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลนั้น มีโอกาสที่จะเก็บสามแต้มกลับออกไปได้ด้วยสามประเด็นหลักๆ เริ่มต้นด้วยสภาพร่างกายของนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ถึงแม้ว่าจะมีการ rotation ส่งแข้งตัวสำรองลงบู๊กับเลสเตอร์ซิตี้ แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องเข็นนักเตะตัวหลักลงบู๊ในช่วงกลางครึ่งหลังอยู่ดี แถมฟอร์มล่าสุดพวกเขาก็พ่ายแพ้มาหนึ่งประตูต่อสองอีกด้วย ประเด็นต่อมาก็คือผลจากการพ่ายจิ้งจอกสยามเมื่อคืนวันก่อนทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ไปโดยทันที และนั่นทำให้พวกเขาไม่เหลือลุ้นอะไรแล้วในลีก ซึ่งแน่นอนว่าพวกเขาคงจะโฟกัสกันแบบสุดๆ กับนัดชิงชนะเลิศของศึกยูโรปาลีกในช่วงปลายเดือนนี้ ปิดท้ายกับโปรแกรมลงเตะสามนัดในเจ็ดวัน แน่นอนได้ว่าเปรียบเหมือนเป็นการลงโทษของสมาคมฟุตบอลอังกฤษ จากกรณีที่แฟนบอลปีศาจแดงประท้วง จนทำให้เกมแดงเดือดต้องเลื่อนออกไป ถือเป็นการเผาสภาพความพร้อมของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างชัดเจน ในขณะเดียวกันทางด้านของทีมเยือนลิเวอร์พูลนั้นได้พักเต็มๆร่วมสองสัปดาห์ก่อนที่จะเปิดรังเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันสองประตูต่อศูนย์ ทำให้ในหกเกมลีกที่ผ่านมาพวกเขาคว้าชัยชนะได้ไปแบบหน่อๆถึงสี่ครั้งแบบไม่แพ้ใครเสมอไปสองนัด ยิ่งกว่านั้นการปลดล็อกของซาดิโอมาเน่กับเตียโกอัลกันดาร่าก็น่าจะทำให้สถานการณ์ในทีมเริ่มดีขึ้นประกอบกับการลุ้นตำแหน่งท็อปโฟร์นั้นบีบบังคับทำให้พวกเขาต้องพยายามเก็บสามคะแนนให้ได้ในทุกนัดที่ลงเล่นหลังจากนี้ เมื่อพิจารณาจากภาพรวมต่างๆแล้วไม่แปลกเลยที่ทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลนั้นจะเป็นต่อเพราะว่าพวกเขานั้นกำลังมั่นใจและจะต้องทุ่มเทในเกมนี้แบบสุดๆอย่างแน่นอนเพื่อโอกาสในการไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปีหน้า ฟันธงผลการแข่งขันในนัดนี้ลิเวอร์พูลจะสามารถบุกไปเบียดเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับ กูรูเชื่อผีจะจัดเต็มใส่หงส์ไม่ส่งตัวสำรองเหมือนนัดเจอเลสเตอร์แน่นอน แอนดี้เกรย์อดีตแข้งของเอเวอร์ตันที่ตอนนี้ผันตัวไปเป็นกูรูบอกว่ามันไม่ผิดเลยถ้าหากลิเวอร์พูลนั้นจะโกรธที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นส่งชุดที่ไม่แข็งแกร่งเท่าไหร่ลงเล่นกับเลสเตอร์ซิตี้พร้อมเชื่อว่าโอเลกุนนาโซชากุนซือปีศาจแดงนั้นจะไม่ส่งทีมชุดเดียวกันนี้ลงเล่นกับลิเวอร์พูลอย่างแน่นอน แอนดี้เกรย์อดีตกองหน้าคนดังของแอสตันวิลล่าวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์และเอเวอร์ตันได้ให้สัมภาษณ์ถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่า ผมคิดอยู่แล้วว่าพวกเขาจะทำการเปลี่ยนทีมบ้างเพราะว่าช่องว่างระหว่างทั้งสองเกมนั้นมันทำให้เป็นเรื่องยากที่จะจัดทีมชุดใหญ่ลงเล่น แต่มันก็ไม่ใช่ถึงขั้นว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะทำแบบนั้นตอนแรกผมคิดว่าพวกเขาจะเปลี่ยนทีมสักห้าหรือหกตำแหน่งผมรู้ดีว่าพวกเขามีปัญหากับกรณีของแฮร์รี่แม็กควายที่มีอาการบาดเจ็บจนลงเล่นต่อไม่ไหว ผมคิดว่าพวกเขาจะทำการเปลี่ยนทีมอย่างมากที่สุดก็เจ็ดตำแหน่งเท่านั้น ผมไม่คิดว่าพวกเขาจะเปลี่ยนทีมถึงสิบตำแหน่งแบบนี้ ผมรู้ดีอยู่แล้วว่าเขาจะจัดทีมชุดที่ไม่แข็งแกร่งเท่าไหร่ลงเล่นในเกมเจอกับเลสเตอร์ก่อนที่จะถึงโปรแกรมใหญ่กับลิเวอร์พูล ผมเชื่อเลยว่าเขาจะไม่ส่งทีมชุดนี้ลงเล่นกับลิเวอร์พูลแน่ๆลิเวอร์พูลกับเลสเตอร์ซิตี้นั้นแทบจะต้องวัดกันเพื่อชิงพื้นที่โควต้าสุดท้าย และผมก็ยังไม่ได้ตัดชื่อของเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปด้วยหรอกนะ ลิเวอร์พูลมีสิทธิ์ที่จะรู้สึกไม่พอใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น ผมบอกเลยว่าปกติผมไม่ได้เห็นด้วยกับแฟนบอลลิเวอร์พูลอยู่บ่อยๆหรอกนะเชื่อผมเถอะยกเว้นว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะส่งทีมชุดนี้ลงเล่นกับลิเวอร์พูลด้วย แต่ผมบอกได้เลยว่าแมนยูจะไม่ทำแบบนั้นแน่นอนพวกเขาจะส่งชุดที่ดีที่สุดเพื่อลงเล่นกับลิเวอร์พูลในค่ำคืนนี้ แอนดี้เกรย์อดีตกองหน้าของเอเวอร์ตันให้สัมภาษณ์ แล้วแฟนลิเวอร์พูลคิดว่าในเกมแดงเดือดคืนนี้ลิเวอร์พูลของเราจะสามารถบุกไปเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดได้หรือเปล่าและเกมนี้จะจบลงด้วยสกอร์เท่าไหร่อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ และกดติดตามช่องของเราเอาไว้ เพื่อรับชมข่าวของลิเวอร์พูลต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ